ก็ขอกราบอรุณสวัสดิ์พ่อแม่พี่น้องชาวไทยทุกท่านนะครับพวกกับผมว่ากันเอาใหม่ใหม่ก็ขอกราบอรุณสวัสดิ์พ่อแม่พี่น้องชาวไทยทุกลูกกันก่อนเลยนะครับพวกกับผมพบกันอีกแล้ว อือหือ เออสำหรับคลิปนั้นที่เราเราทำฟาร์มกันไปแล้วเราคลิปนี้เรามาทำ ไปโนโลกอน เดี๋ยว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  จะไปนรกกันนะครับ นรกกันเถอะนี่ครับ แล้วก็วางนี่ครับผมเล่นนอกรอบผมก็ได้แบบนี้ปุ๊บปุ๊บแบบแบบนี้ ก็จึบ จึบดีครับแบบนี้แล้วก็ จึบจึบ จึบจึบแบบนี้ แล้วก็จึบ จึบ จึบเป็นไง อลังการ เออจะทำประตูมิติดีๆก็ไม่ทำนะทำประตูที่มันยากๆเลย นี่นะครับแบบนี้ แล้วเราจะทำตรงนี้ทำไม แล้วงงจะของ <laughs> แล้วใหม่เอาใหม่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  เอาใหม่นะครับ ดูครับ เอาจืบตรงนี้เอาขวดตรงนี้ออก ดูนะครับ เดี๋ยวจะขุดตรงนี้ออกให้ดูเลย จะหนักเสียงไปทำไมเนี่ย เออเออเดี๋ยวลืมนะครับลืมก่อนลืมผมขอไลค์กด subscribe กดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะครับ ขุดไปเลย ขุดไป เฮ้ยมันนั่นแล้วแท้ obsidian เป็นบล็อกที่ขุดยากนะครับแต่อันนี้เป็น diamond มันเลยขุดง่ายเฮ้ย <laughs> ดัดเสียงหาพ่อ <laughs> ดูครับผมจะเอาไปเอาอะไรเป็นที่อลังการมากเลยนะครับ อ้าวรีบกดตรงนี้ออก โอ้ ไว้ เดี๋ยวดูต่อเลยครับอืม อาจืบอาจืบมานี่ อาจืบ ขึ้นสามครับนี่เลย ป้าบอือหือ จ้ำแมว จุดๆ ป้าบ ป้าบอือหือ บอกเลยว่าที่สุดๆนี่ครับอืมที่จังได้รบกวนผมขออภัยด้วยนะครับ โอ้ครับ นี่โอ้โห ร่างกายสุดๆอ้าวเฮ้ยวอมวอมไฟมันร่วง ไฟมันร่วงได้ไงมันเกมใหม่ครับอือหือ เราจะเอาวาง obsidian มานี้ปั๊บ ปั๊บปั๊บ ปั๊บนี่เลย ร่างกายสุดๆดูครับจูดเลยจูดเลย จูดทั้งสี่มุมครับจูดนี่นี่เข้าทางไหนก็ได้ เรื่องของผมครับเรื่องของผม <laughs> อืมถ้าเราอยากเข้าทางนี้เราก็มาเข้าเอา เข้าตรงนี้เราก็เข้าทางนี้ทางนี้เราก็มาเข้าทางนี้เอานะครับ ครับระวังเป็น จึ๊บ จึ๊บ จึ๊บอ่าชิบหาย จึ๊บ จึ๊บ นี่เลยนี่เลย จึ๊บ เดี๋ยวเราเข้าไปดูครับว่ามันจะไปโผล่ตรงไหนปราสาทเนเธอร์ขอให้เป็นปราสาทเนเธอร์ลุ้นกันเลยลุ้นกันเลย ดูครับ ทำไมปราสาทเนเธอร์ก็ไม่เป็นไรครับอืม แต่ขอเป็นที่เป็นอะไรที่ดีที่สุดเลย อืมตรงไหนโอ้โหกูตันตึกเลยมันอืม ไม่มีทางให้ไปก็ดีแล้วครับ เราจะขุดไปขุดไปเรื่อยๆโอ้เรื่อยๆ เกินหัวแล้วหัว ไอ้ก็อยู่โรงเรียนเลย เดี๋ยวครับ นี่นี่เป็นไง อ๋อตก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  จึ๊บนี่เลย ครับ ครับ ปึ๊บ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  เราขุดไปเรื่อยๆเลยนะครับ อือหือ โอ้ โหโหเรียบเรามาดูเลยเรื่อยๆใช่ครับเราเราภายภาคหน้าเราคอยจะมานะครับ เร็วครับเร็วครับสามมิติ เดี๋ยวไป มองหน้าเต็มมาลัง โอ้ยเข้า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  ลองนิดนึง เราจะมาปลูกข้าวกันเพิ่มมันนะครับเราจะขยายฟาร์มเรา เราจะ ระบาดตรงนี้ครับ ครับ เออเดี๋ยวเราจะ เราจะอ่า ประประดับประดานี่ครับอืมในเธอของเราเลย เดี๋ยวเราจะประดับประดาอย่างไรอ่ะ อันนี้ผมก็ไม่รู้จึ๊บ จึ๊บ จึ๊บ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  นี่เลยปั๊บ ปั๊บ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  จุดจุดจุด เอาวินวินรู้สึกวินเวียน ปั๊บ เออ กูเก็บเด้อให้กูเก็บเด้ โอ้โหย เราเราจะทำน้ำตกกันดีไหมเออปกติอาบน้ำเลย โอ้โดดน้ำกันโอ้ จุ๊บนี่เลย จุ๊บมาจ้าแมวเลยนะครับ มีไฟอยู่ข้างหน้าด้วยหืม ปฏิโถย เราจะขยายตรงนี้นะเรามีเมล็ดไหมมีเมล็ดไหม จึ๊บมาที่ตรงนี้เดี๋ยวจะไปขอไปหาเมล็ดก่อนนะครับ อ่าเราก็ได้ไปมาแล้วนะครับเมล็ดเลย จึ๊บเดี๋ยวเราจะมาตรงนี้โอ้ไม่ใช่พังตรงนี้นะครับ เพราะเป็นคำที่บอสุภาพอย่าว่ามั่ง <laughs> จืออ๋อ จึ๊บ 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 จึ๊บนี่ครับ นี่มันสาม เราต้องเอาทางที่สามด้วยเออเพื่อขยาย เราได้มาเล็ดมาสี่สิบแปดบวกกับสิบสามเป็นเท่าไหร่นะผมก็บอรู้ <laughs> จึ๊บจึ๊บ จึ๊บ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  ไปหามาตั้ง นานนะครับอืมเราอยู่ในกล่องบ้านด้วยในกล่องบ้านมีสักเท่าไหร่ไม่รู้อืม แล้วก็รู้ว่าค้ามาเมื่อกี้อืม จึ๊บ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  จึ๊บไปตรงนี้ไปตรงนี้จึ๊บไม้ไม้ ฮึบสแลบ เอา หรือสแลบนี่เออ ดูครับอืม ดูครับจึ๊บจึ๊บ จึ๊บ นี่ครับตรงนี้จึ๊บจึ๊บอ้าว พลาดแล้วกู ไม้มันน่ากวนสตีนจริงเลยอืม บอกเลยว่าหน้ามันกวนส้นตีนมาก เดี๋ยวเดี๋ยวเอากลับมาตรงนี้อ่ะจึ๊บ จึ๊บ จึ๊บนี่นี่เป็น เฮ้ย เยี่ยโหดปะล่ะโหดปะล่ะ ใครใครใครกระตุกบังแต่เลย เดี๋ยวดูครับเดี๋ยวดู เอาจึ๊บพอทางนี้ เอาจุ๊บ มีจังอะไรผมขออภัยด้วยนะครับอืม แล้วก็ดูคลิปผมขอ ผมลืมเลยแล้วชอบก็กดไลค์กด subscribe กดไลค์กด Shared ผมด้วยนะครับ อืมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นี่ปูข้าวเพิ่มสักนิดสักหน่อย แล้วก็เอาพอตอนนี้มีแล้ว ว่างตัวเอา วางเอา วางตรงนี้ ตรงนี้เอออะไรอะไรที่ลังการ เราไปทำน้ำตกกัน อืม เอาจึ๊บ จึ๊บ ปฏิโถเอ้ย <laughs> เดี๋ยวเราจะเอาอ้าว ถังน้ำเราอยู่ไหนเนี่ย นี่เลย ที่ตกจึ๊บ จึ๊บ อืม ชิบหายแล้วไม่กู โอ้ไม่เป็นไรครับโอ้นี่ไปเลยประดับประดาดีประดับประดีดีโอ้ไม่ใช่ประดับประดาประดับประดา ไปเหล็กไป เอาไป จึ๊บ จึ๊บ เอาไปสองสองอันจึ๊บนี่ไว้นี่จึ๊บนี่นี่นี่ อือหือ เราเตรียมพื้นที่ไว้ก่อนเลยน้ำตกเราเนี่ย ต้องเสร็จสมบูรณ์ในพัดหน้าเฮีย <laughs> อืมจะดัดเสียงไปหาพี่ จะตรงไหนครับ ไปไหนมาตรงนี้ไหมเออ ไหนตรงนี้ต้องเอา ลงมาทางนี้ ทางไหนทางไหน ลงมานี่ เอาจึ๊บ จะทำจะทำ ไม่ใช่เซี่ยวไม่ใช่เซี่ยว เดี๋ยวเราจะเอาตรงนี้จึ๊บจึ๊บออกมาตรงนี้ จึ๊บนี่นี่เป็นไง อือหือเท่เท่ ถูกใจแจ่มแมว เดี๋ยวไอ้พวกนี้ไม่มีประโยชน์เดี๋ยวเราจะมาทำเป็นน้ำตกครับวางพื้นที่เลย อือหือ เดี๋ยวพวกนี้ไม่มีประโยชน์ครับพวกนี้เอาพวกนี้ พวกดินกระจอกกระจอก นี่ครับมันจะพอไหมมันจะพอไหม นี่ครับแล้วก็เอาเป็น นี่ครับให้มันมันของจริงอ่ะโอ้ยเจอปีศาจโอ้ยภาษาอย่างของมึงนี่ นี่ครับแบบนี้ ปั๊บปั๊บปั๊บ ปั๊บ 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 จึ๊บ ปั๊บ ปั๊บอือหือแจ่มแมวเลยเย็ดเค อือหือ แล้วก็เอา โทปะโท เป็นอะไรที่อลังการสุดๆอือหือ แล้วเราวางตรงนี้ปอบปอบ บอกเลยว่าขุดยากมากเฮ้ยกูมาขั้นเข่ามึงแทนเนาะ อืม อืม นี่แบบนี้เดี๋ยวเราตักล้างน้ำมันก่อน ไป นี่ครับ มีแบบนี้ดีไหม แล้วก็ ปิดปิดปิด ปิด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 นี่นี่ มันขั้นบันไดครับแต่มันจะเป็นน้ำตกเออ เออ มีไอเดียนะแม่ จะลดเบียดเขาคงไม่ได้เออนี่เลยครับขึ้นไปจึ๊บจึ๊บ นี่แล้วก็เอา นี่ครับเราจะเอามาจาก อ้าวอ้าวโอ้ยโอ้ย จะบัดสปอร์เหรอเนาะ เป็นไงครับสองทางเลย แล้วเราจะเอาอันนี้ครับแบบน้ำตกของเราก็เป็นโอ้ย ไม่ไม่ไม่ดีไม่ดี มันต้องอะไร ต้องอะไรมาจากทางนี้ครับ เป็นไง โอ้ย โถ่เอ้ย นี่ครับ น้ำตกของเรามันต้องมาจากทางนี้บันได เอ้ย มันจากถ้ำครับมันต้องมาจากในถ้ำดีน้ำตกของเราอ่ะเอ้ยเป็นไง มึงมีไอเดียบ่เนี่ย โอ้โห นี่ครับคิดสดๆเลยครับอืม เว้ยไม่คิดสดแล้วกูจะมาพูดมาลงคลิปตรงนี้ทำไม ก็รู้ว่ากูลงคลิปสด นี่ครับลงมาตรงนี้จึ๊บ อ้าว นั่นหมายผมเลยว่าผม จึ๊บ โอ้โหไปถู อืม อืม อืมเป็นไง เป็นอะไรที่แจ่มแมวสุดๆดูครับอืมเป็นไง โอ้ย อ้าว ไฟมันร่วงไฟมันร่วง เอาน้ำไปไหนหมดแล้ว โอ้ย เดี๋ยวเราจะไปแล้วนะครับอืม นี่เดี๋ยวขอไปนอนก่อนครับรอเช้าก่อน เดี๋ยวโอ้ตกน้ำเสยเออเดี๋ยวเรามาเอาน้ำตรงนี้แล้วเราขึ้นไปไป ตกเราต้องซิดน้ำบัดน้ำ ไม่มีที่กินเลยไม่มีของกินเลย ของกินก็หมดแล้วโอ้ย ชีวิตอะไรชอบรันทด โอ้ช่างรันทด <laughs> ชอบชอบโอ้โห จึ๊บ นี่ครับไลฟ์ฟิลิตี้จึ๊บ จึ๊บ จึ๊บอ้าว จึ๊บ เราจะเอาปึ๊บใส่ไปเรื่อยๆครับจึ๊บ เนี่ยเดี๋ยวทำต่อเลยเอ้ยขออภัยนะครับที่อ่าอา ตัดคลิปบ่อย เอาจึ๊บ จึ๊บจึ๊บ อือหือแจ่มแมวเลยนี่ครับ อือหือเป็นไง เป็นอะไรที่แจ่มแมว เราจะเอาตรงนี้อาจึบ อาจึบไลฟ์อินฟินิตี้นะครับไม่เป็นไร อ๋อมันเป็นน้ำฟรีครับ อาจึบ โอ้ลงไปแล้วโอ้โหน้ำตกเรา โอ้ย อืมเอาสิครับตกตกนี่ตายนะผมบอกเลย ปั๊บปั๊บ จึ๊บ อืม เป็นไงน้ำตก มหัศจรรย์ จึ๊บ เป็นไง อืมสุดยอดละ เป็นไง เอ้ยโอ้ยเอ้ย อืมเดี๋ยวเราไปวางข้างใต้กันดีกว่าครับ จึ๊บ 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 เอาเฮ้ยเฮ้ย โอ้ยโอ้ย สวงอกสวงชื่น <laughs> เดี๋ยวแล้วก็ดีครับเวลาจะเสร็จสิ้นเลย น้ำตกของเรา หลังการการสร้างครับอืม จึ๊บจึ๊บจึ๊บนี่นี่เอ้ย ไปเลยครับอืมเสร็จสิ้นน้ำตกเรา แจ่มแมว มาจากภูเขาเลย น้ำต้นฉบับธรรมชาติจากอีมโตะไม่ใช่น้ำดื่มซิงนะครับน้ำแร่ธรรมชาติแล้วเราก็ขุดตรงนี้ออก โอ้มันล้นนะมันล้น จุ๊บจุ๊บจุ๊บ อ๋อ ผิดพลาดทางเทคนิคแล้ว ผิดพลาดทางเทคนิคแล้วอึ๊บ อึ๊บ อือหือเกือบกูตายเลย ผิดพลาดทางเทคนิคนะ ไม่น่าเลย พ่อแม่พี่น้องเอ้ย อือหืออย่างนี้ครับสำหรับที่ขอเราก่อนถ้าชอบก็กดไลค์กด subscribe กดไลค์กด Shared ผมด้วยนะครับ